สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับผม Mister arthunter เทพซ่าเก้าศูนย์ศูนย์นะ วันนี้จะมาเล่น SimCity กัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะตัดต่อคลิปนะครับ สวัสดีในเกม สวัสดีที่อยู่ในเกม สวัสดีนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม SimCity กันมาในสร้างถนนแล้วก็ทำตามมันไปก่อนแล้วเราค่อยเล่นกันเองทีนะครับ สร้างถนนครับ
Gavul.
เย้สร้างถนน สร้างบ้านครับ สร้างบ้านไว้ตรง กลางหมู่บ้านเลยนะครับ ทำอะไรต่อครับ อ่าครับเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ลากลงไปนะครับ ทำอะไรต่อ ให้กดนี่เหรอครับไม่ใช่ครับ
Duvadu.
อืม เดจิงโน กดเข้าไปที่ร้าน หัวขาดนะครับ โยโย่ อืมได้อะไรกันต่อนะครับ ให้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปครับแล้วก็เลื่อนตะปูลงมา โดยใช้เอ่อไอไอแท่งเหล็กสองอันนะครับ ก็กดคลิกตะปูครับแล้วมันก็จะเพิ่มมา กดเข้าไปตรงนี้โอเค สร้างบ้านอีกแล้วบ้านเยอะมาก เยอะมาก ตอนนี้นะครับ มันก็ให้เราสร้าง ที่ตะปูนะครับบ้านเราจะเป็นหลังแบบไหนเรามาดูกัน แหมได้บ้านดีๆครับไฟฟ้าโอ้ไม่ไฟหมด ไม่เป็นไรครับเราตั้งหน้าหมู่บ้านเลยครับ ไม่กลัวเลยเลยครับ
Chala.
อืม นี่นะครับเราของน้อยๆก่อนนะครับ โอเค
We flirt.
ทำอะไรต่อเนี่ยครับ อืมโรงงานเลือดเย็ดโรงงานตั้งไว้ด้านฝั่งนี้ดีกว่า โรงงานต้องตั้งไว้โรงงานไม่ตั้งตั้งดีกว่าครับ ตั้งก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะซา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 นะ What the what some what wrong going on what the matter พอมันให้ผมทำอะไรต่อนะครับเอ้ยใช่กดเข้าไปเหรอกดเลื่อนแม่งเลยสองอัน กดเลื่อนเลยครับ พันสามสองหนึ่ง ศูนย์ ได้ครับหนึ่งสองพันนะครับ เฮ้ อัปเกรด your sim ให้อัปเกรดนะครับ ดูบ้านแล้วนะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ไปดูกัน ตามครับรถใครเลยมันเร็วมากแล้ว ช่วงนี้ครับผมก็เสียงแหบด้วยครับ ต้องการน้ำครับ เข้าไปที่ weather นะครับ ผมก็จะใช้นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ เย้ Great am smelting smelling สองร้อยเปอร์เซ็นต์บาท better นะครับ ให้ไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อนเรา นี่มีคนหนังสองแสนหกคนพนักคนมาจากไหนกันเนี่ยครับ ทั้งเมืองเลยมั้ง ผมนี่ก็มีแค่ร้อยสองร้อยนะครับดูว่าเป็นไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ ไม่ได้ทำอะไรครับ ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วไปซื้อ เจ็ดบาท นี่นะครับ กดซื้อต่อได้ไหมเนี่ย โอ้ยเครื่องบิน โอ้ my god ทำไมเราไม่มี โอ้โห บ้านเรายากจนนะครับ
Yavul.
ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะครับ ผมจะตั้งชื่อเมืองผมเลยนะครับ เอ่ม เอ่ม H U N T T E R Hunter นะครับ เธอเป็นอะไรดี Good ผมก็ขอ สร้างอะไรนะครับ สร้างนี่นะครับ สร้างแล้วครับเนี่ยครับเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับมีตะปู มาครับ อ๋อ ไปดีกว่าครับสร้างสี่แยกกันดีกว่าครับ
Mardunsa.
ไม่ใช่ครับ นี่นะครับกดโอเค แต่ผมไม่รู้นะครับว่าผม ว่าอ๋อไม่สามารถไป ครับเดี๋ยวสร้างบ้านไอ้คนนะครับสามหลังเลยเหรอ สร้าง อ่า แล้วก็อีกหนึ่งหลังครับพอดีเลยนะครับ สร้างไอ้นี่ลงลงมาใส่ถั่ว สร้างเป็นฟากๆไปเลยนะครับ นี่ครับ กดลงไปนะครับ เย่เบลอัพแล้วอันนี้นะครับกดลงไปนะครับ อันนี้ใช้อะไรครับต้องการตะปูหนึ่งตัวครับ เราก็ กดเข้าไปนะครับโรงงานไม่ได้พูดครับ ไม้ผลิตครับเป็นผลิตไม้เลย ผลิตวูดนะครับ เอานี่ก่อนก็ได้ครับ อันนึงและนี้ก็ อันนึงอันนึงอันนึงนะ ได้ตะปูแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้ยบ้านมาโชว์มิส โอ้สร้างบ้านอีกแล้ว บ้านเยอะมากเลย นี่เลยนะครับตรงนี้ ลองฟังถนนมาก่อนนะครับ ใช่ถนน
Simto.
ใช้นะครับ อันนี้อะไรครับ ต้องการตะปูครับ นี่ก็ต้องการไอ้แผ่นเหล็ก ถ้าผมกดยากนิดนึงนะครับ นี่โอ้ตะปู โอ้ ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยผมต้องสร้างบ้าน มาแล้วครับ มาแล้วครับ นั่นแหละครับบ้านผมครับ เรายังจะอนุรักษ์แหล่งเก็บน้ำไว้นะครับ เพื่อเป็นส่วนดีนะครับ เราจะได้มีแหล่งน้ำใช้นะครับ ได้หมดเลย ผมก็ขอเป็นการจบคลิปเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอให้คนดูนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพราะผมมีงานจริงนะครับ ลาก่อยครับ บ๊ายบาย